ดีที่สุดของดวลเพลงชิงทุน พบกับเรื่องราวที่ดีที่สุดของความประทับใจจากสองสาวต่างสถานะ และบทเพลงสุดไพเราะจากแชมป์ดวลเพลงชิงทุน นนท์แอม เพชร และกีตาร์ มาเริ่มกันที่เรื่องราวของสาวน้อยอารมณ์ดี ที่มาเรียกเสียงหัวเราะจากคนทั้งประเทศ และน้ำเสียงเพราะๆอันเป็นเอกลักษณ์
เฮ้ สวัสดีค่ะ เชิญตรงนี้เลย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอ้นี่ของจริงนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวพสุธิดาสำราญสุขค่ะชื่อเล่นชื่อแพนอายุ สิบเจ็ด ปี มาจากจังหวัดสกลนครค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าเป็นเป็นดาวรุ่งสกลนคร หนูเป็นดาวรุ่งได้ยังไงคะ
หนูก็ไม่รู้ว่ารุ่งไม่รุ่งนะคะ แต่ว่าหนูอันก็ชอบเวลาไป ร้องเพลงที่ไหนหนูก็แบบก็จังไปให้ไปหน้าไปโรงเรียนจังสินะคะ
อ๋อ
หนูก็ชอบถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ
อ๋อถ่ายคลิปวิดีโอตอนร้องเพลงเนี่ยเหรอคะ
แล้วก็ ค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อเราไปลงที่ไหนคะ
ลงโซเชียลค่ะ ลง TikTok เนี่ย
จะจะจะโซเชียลพี่ก็บอกว่าอย่างค่ะเออลงติ๊ก
ว่าเป็นหยังเนาะค่ะ
เออลง TikTok เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออวันนี้อยากได้ทุนไปทำอะไรนะคะ
อยากได้ทุนไปซื้อรถสามล้อให้คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ใช้สามล้อทำอะไรคะ
ใช้สามล้อเอ่อรับจ้างค่ะขับรับจ้าง
อ๋อ
เวลามีคนมาจ้างไปตลาดแน่หรือว่าไปขายเขาจังสนะค่ะ ไปโรงพยาบาลประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ปัจจุบันหนูก็อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็มีเอื้อยค่ะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็เฮ็ดนากับรับจ้างทั่วไปค่ะ หนูก็มีช่วยทำงานบ้านค่ะ แล้วก็คันยามไปไร่ไปนาก็ไปซอยเพิ่นค่ะ คือจั่งปลูกมันแล้วก็อันเฮ็ดนาเกี่ยวข้าวจั่งซั้นนะค่ะ หนูก็ซอยค่ะ คุณแม่หนูก็รับจ้างขับสามล้อค่ะ เวลามีคนมาจ้างเพิ่นก็ไปนะคะ แบบผู้เฒ่าเวลาเพิ่นบ่มีผู้พาไปก็โทรมากันให้แม่หนูพาไปค่ะ ตอนนี้รายได้ทางครอบครัวก็ ก็ส่วนมากก็จะมาจากคุณพ่อค่ะทำงานก่อสร้างเป็นรายรายวันค่ะ วันละสี่ร้อยอิหยังสินะค่ะก็มันก็พอไป มุมๆมือไปมุมๆเดือนไปนะคะกับบ่ได้เก็บหลายจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ งานอดิเรกก็ชอบร้องเพลงค่ะ พักเที่ยงหนูก็อันยืมโทรศัพท์หมู่ค่ะ เอามายืมแต่ได้เสี่ยวจะเข้าจั่งซี้นะค่ะหนูก็เอาละบัดนี้ เขา TikTok แล้วค่ะเฮ็ดคอนเทนต์ <laughs> เปิดคาราโอเกะเพิ่นเพิ่นจะเม่นขอเพลงนั้นเพลงนี้หนูก็ร้องให้เพิ่นนะคะก็
เขียนคำแม่สอน เป็นกลอนติดไว้ข้างฝา
หนูมีน้าค่ะน้าเพื่อนสิทันโลกโซเชียลค่ะ เพื่อนก็อยากให้หลานเพื่อนดังนะค่ะ ลองร้องเพลงลง TikTok แน่เอียงสีนะค่ะ จากผู้ติดตาม ยี่สิบหก มาหลักแสนเอียงประมาณนี้ หนูก็ดีใจแห้งค่ะ หนูก็เอาไปขี่โม่น้ำหน้าจนจนข้านค่ะ <laughs> คิดว่าคนดูชอบอะไรในตัวหนูใช่ไหมคะ หนูก็คิดอยู่ค่ะ ว่าเพื่อนมักอิหยังค่ะ <laughs> อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าถ้าในมุมของหนูหนูก็น่าจะแบบมักหนูร้องเพลงหรือเปล่าคะแล้วกันคืออาจสิหน้าหนูงามๆจังซี่นะแล้วจังได
ชอบร้องเพลง
ค่ะ ชอบร้องเพลงค่ะ
เพ เพลงแนวไหนที่ชอบคะ
ชอบแนวหมอลำค่ะ
ทำไมถึงชอบหมอลำคะ
เพราะว่าหนูว่าหมอลำนี่มันหาวมันม่วนเด้ค่ะบ้านเฮาอีสานนี่ว่าฟ้อนค่ะ
เออ อ๋อฟ้อนสนุกก่อนหน้านี้เวลาไปออกรับร้องเพลงมาได้เงินมาไปทำอะไรทำไม
หนูก็ไม่ค่อยได้ไปร้องเพลงเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โอ้
แบบบางครั้งก็มีเอ่อผู้ใหญ่ใจดีแถวบ้านเนาะค่ะห้างเทื่อเพิ่นก็ว่าเอออันมาร้องเพลงสู่ฟังแหน่อิหยังซี้นะค่ะห้างเทื่อเพิ่นก็ให้มีห้าร้อยแหน่หรือว่าแบบหลักพันแบบไปร้องนำโรงเรียนนะคะแบบ
อ๋อ อ๋อไปร้องกับ
ห้างเทื่อก็ได้ทิปเนาะแม่ค่ะก็พันหนึ่งหรือว่าแบบเจ็ดร้อยจังซี้หนูก็ให้แม่เอาเข้าบัญชีหนูค่ะ แต่ว่าห้างเทื่อก็ให้แม่อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ให้น้อยกว่าเข้าบัญชีหนูค่ะหนูเก็บไว้เรียนเนาะ
อ่า <laughs> อ๋อเก็บไว้เรียนนะเออ
ค่ะทุนการศึกษาค่ะ
ทุนการศึกษาเออ คุยเพลินมากเลยคุยเพลินมาก
เหมือนไม่ดูขั้นคณะกรรมการหน่อยแล้วค่ะ
ก็ดูก็ดูอยู่ท่านดูอยู่ท่านดูอยู่ท่านดูอยู่
ค่ะ หนูย่านครูสลาสิว่าหนูเว้าหลายโพดอยู่เดี๋ยวนี้
อ่าเหมือนเหมือนเท้ามีจุดความร้อนอะไรสักอย่างอยู่นะฮะพอพูดไม่ได้ประโยคไอ้ยร้อนร้อนหนีหนีหนีวะเออเออเป็นไงบ้างครับพี่จาครับผมความรู้สึกตอนนี้
ไอ้บุหรี่หนูด้วยนี่
อะไร
บุหรี่หนูด้วยนี่
โบแมนบูลลี่เราคือกันเด้อเราแค่คือกันแม่โบแมนบูลลี่
หนู
โบแมนบูลลี่ขยับเป็นหมู่กันเด้อเออเอ้าพอขยับแล้วอย่าอย่าหยุดดิเราไปด้วยกันไป <laughs> วันนี้ร้องเพลงแนวไหนคะ
เอ่อวันนี้ก็ร้องเพลงลูกทุ่งอีสานค่ะ
ลูกทุ่งอีสานเชื่อว่าหลายคนอยากฟังเสียงแหบๆของเธอผ่านหนึ่งบทเพลงนี้ต่อหน้าคนทั่วทั้งประเทศเพลงนั้นก็คือเพลง
เพื่อแม่แพ้บ่ได้ค่ะ
จัดไปจากน้องแพนครับผม
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมา อ่านทวนให้จำคำวอน เรียนรู้สู้งาน อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนครอบครัวเรายังเดือดร้อน แม่พร่ำสอนก่อนไกลบ้านมา สายตาแม่เงา เป็นเงาติดใจไม่หาย ลูกมาอยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา สู้งานเหนื่อยกาย อ่อนใจเมื่อเจอปัญหา หลายคราวอยากถอดใจลาแต่แววตาแม่คอยเตือนใจ แพ้ บ่ได้ บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ทุกใดรังแก กี่แผลก็แพ้ บ่ได้ คนรักจากลา น้ำตาจะรินท่วมใจ ตกงานกี่ครั้ง ผิดหวังกี่คราวร้องไห้ หากแม่ยังมีทุกข์ใจ เจ็บแค่ไหนบอกใจห้ามถอย เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา ย้ำเตือนผ่านตา ให้จำแม่ยังรอคอย อดทนสู้งานเก็บกำเพิ่มสิบเป็นร้อยเมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไป กราบแม่ เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา ย้ำเตือนผ่านตา ให้จำแม่ยังรอคอย อดทนสู้งานเก็บกำเพิ่มสิบเป็นร้อยเมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไป กราบแม่
ขอบคุณค่ะ
น้องแพนครับผม
ช่วงหน้าพบกับน้องฟ้า สาวน้อยผู้พิการทางสายตา ที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ